จริงๆ แล้ว muscle memory อยู่ในชีวิตประจำวันเราเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการควักมือถือขึ้นมาเพื่อปลดล็อกการใส่รหัสเข้าโปรแกรมต่างๆ การพิมพ์คุยกับเพื่อน หรือแม้กระทั่งท่าทางในการจับมือถือเพื่อดู YouTube ของเรา หรือถ้าเอาให้ใกล้ตัวมากกว่านั้นเนี่ยจริงๆท่าทางในการใส่กางเกงในของเรานี่มันก็ใช่ เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับผมจะพาไปทำความรู้จักเกี่ยวกับไอ้ระบบ muscle memory ที่ว่านี่นะครับรวมถึงถ้าเราเข้าใจมันแล้ว แล้วเอามันไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับเกมแล้วเนี่ยเรามีทริคที่จะช่วยให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้นบ้างไหมไปหาคำตอบกัน intro กาลครั้งหนึ่งไม่นานมานี้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เป้าหมายของเด็กผู้หญิงคนนี้เธอเพียงแค่ต้องการจะเดินไปที่บ้านของเพื่อนเธอเท่านั้น แต่ช่างโชคร้ายเสียเหลือเกิน บ้านของเพื่อนเธอนั้นเสือกอยู่ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้และต้นหญ้าและที่แย่ไปมากกว่านั้นก็คือ ไม่มีถนนหนทางใดๆเลย ที่เชื่อมต่อไปยังบ้านของเพื่อนเธอ ทางเดียวที่หญิงสาวจะเดินไปบ้านของเพื่อนเธอได้นั้น คือต้องเดินผ่านป่านี้ไปในช่วงแรกของการเดินทางนั้นเด็กสาวได้พบอันตรายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหินบาดตีนหญ้าบาดตะตุ่ม แต่ด้วยความใจสู้ของหญิงสาวนั้น เธอก็เดินไปถึงบ้านเพื่อนจนได้ หลังจากนั้นหญิงสาวก็ไปกลับบ้านเพื่อนทุกวันด้วยทางเดิม เธอทำอย่างนี้ทุกวันเป็นเวลา1 เดือน ผลปรากฏว่าป่าที่เคยเต็มไปด้วยต้นหญ้า ณ วันนี้ไม่เหลือหญ้าแล้ว เพราะเด็กหญิงได้เดินเหยียบจนหญ้าตายห่าไปหมดแล้ว จากหญ้าที่เคยบาดตะตุ่มของเด็กสาวคนนี้ ก็กลายมาเป็นทางเดินทางหนึ่งที่เต็มไปด้วยรอยตีนของเด็กสาว ที่ทำให้เธอไปกลับบ้านเพื่อนได้อย่างสะดวกสบายในทุกๆวัน จวบจนวันนี้หญิงสาวคนนี้ปิดตาเดินก็ยังได้นั่นแหละครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของอีหนูคนนี้คนเดียวนะครับ นี่ยังเป็นเรื่องราวของ muscle memory ด้วยนั่นเองนะครับ จบพออีหากระซิบอะไรกับไมค์ก็ไม่รู้ นั่นแหละฮะ นี่คือเรื่องราวที่พล็อตเรื่องของมันเนี่ยคือระบบ muscle memory เลย การที่เด็กผู้หญิงคนนี้พยายามเดินไปบ้านเพื่อนของเธอ โดยที่ต้องเดินผ่านป่าผ่านดงหญ้าผ่านอันตรายต่างๆ ก็เหมือนกับการที่เราลองพยายามทำอะไรครั้งแรกถูกไหมครับ มันมักจะยาก มันมักจะมีอุปสรรคนู่นนี่นั่น แต่พอเราทำได้สักครั้งหนึ่งปุ๊บอ่ะทีนี้เราก็จะมาตัดสินใจแล้วว่ากูจะไปกลับบ้านเพื่อนคนนี้ต่อดีไหมหรือว่ากูจะเลิกคบมันดี ถ้าเราเลือกว่าโอเค ฉันจะคบมันต่อก็ทำต่อไป พอผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆครั้งที่ 10 ครั้งที่ 20 ทีนี้ไอ้ป่าที่มันเคยเดินยากมาก่อน ตอนนี้มันกลายเป็นทางที่สะดวกและมัน flow แล้วก็เหมือนกับการที่เราทำอะไรสักอย่างจนมันชำนาญแล้วนั่นเอง ซึ่งสรุปได้ง่ายว่า muscle memory เกิดจากการที่เราเคลื่อนไหวหรือขยับท่าทางต่างๆ บ่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าพอเราทำอย่างสม่ำเสมอนะครับจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะมีความชำนาญในระดับที่นั่นแหละฮะสามารถปิดตาทำก็ยังได้ถูกไหมเพราะว่าถ้าตามหลักการนะครับถ้าเราฝึกอะไรบ่อยๆเนี่ยสิ่งที่มันจะพัฒนาก็คือเราจะทำสิ่งนี้ได้เร็วมากขึ้น ลื่นไหลมากขึ้น และจะทำได้แม่นยำมากขึ้น นั่นเอง ซึ่งนี่ก็จะเป็นหลักการง่ายๆของ muscle memory นะครับ งั้นถ้าหลักการมันเป็นประมาณนี้ก็เท่ากับว่าถ้าเราทำอะไรบ่อยๆเนี่ยอะไรบางอย่างในร่างกายของเราก็น่าจะจดจำหรือว่าเรียนรู้เพื่อที่จะทำให้มันดีขึ้นถูกต้องไหมแล้วไอ้อะไรบางอย่างที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่วะ เพราะว่าถ้าเขาเรียกว่า muscle memory แสดงว่าความทรงจำนี้แม่งน่าจะอยู่ในกล้ามเนื้อดิ มันก็ไม่ make sense นะเว้ย มันน่าจะอยู่สมองปะอ่ะสรุปว่ายังไง ซึ่งถ้าเราแบ่งมันออกมาเป็น 2 อย่าง ทางหนึ่งคือสมอง ทางหนึ่งคือกล้ามเนื้อ เท่าที่หาข้อมูลมานะครับ ผมต้องบอกว่าแม่งมีทั้งคู่อ่ะ คืออย่างนี้ หลายๆคนที่ผมเจอเนี่ยจะไม่ชอบคำว่า muscle memory เลย เขาบอกว่ามันเป็นคำที่ทำให้เราเข้าใจผิด หรือเข้าใจความหมายจริง ๆ ของมันผิด ถ้าเขาเลือกได้เนี่ยเขาอยากจะเรียกมันว่า motor memory มากกว่า แล้วก็อีกอย่างกิจกรรมหลักๆ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในการที่เราเรียนรู้ในการ control part ต่างๆ ของร่างกายเนี่ยมันเกิดขึ้นที่สมองแล้วก็ประสาทส่วนกลาง มันไม่ใช่กล้ามเนื้อ มันไม่ได้อยู่ที่กล้ามเนื้อ แต่อีกฟากหนึ่งก็บอกว่ากูชอบนะเว้ยความหมาย muscle memory อ่ะเขายกตัวอย่างนะครับ คนที่ออกกำลังหรือว่าเคยเล่น weight training มาก่อนเนี่ย สมมุติว่าคุณเล่นไปแล้วปีหนึ่งนะครับ แล้วคุณหยุดเล่นไป 10 ปี แล้วตอนนั้นอ่ะคุณอยากจะเล่นอีกครั้งหนึ่งกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันจะมีเซลล์อะไรของแม่งเนี่ยที่มันจะยังอยู่ตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วอ่ะ ซึ่งไอเซลล์ตรงเนี้ยที่มันอยู่ในกล้ามเนื้อที่คุณเคยเล่นเนี่ยมันรอวัน activate เพื่อจะกลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าอีกกรณีหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือเขาบอกว่าถ้ามีคนคนหนึ่งนะครับที่เคยออกกำลังมาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น แล้วต่อให้คุณเลิกเล่นเลิกเล่นเลิกออกกำลังไปเลย 10 ปีนะแล้วคุณกลับมาเล่นอีกทีเนี่ยคุณมีแนวโน้มที่จะพัฒนาได้ดีกว่าคนที่ไม่เคยออกกำลังเลยนะครับอันนี้เขาบอกว่ามันก็ make sense นะถ้าจะเรียกว่า muscle memory ซึ่งพอเป็นแบบนี้ผลก็คือมันก็ถูกทั้งคู่ถูกไหมครับแต่ว่าก็ตามนั้นครับมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองอะถ้ามองมุมนึงอย่างหนึ่งก็ถูกถ้าถามอีกมุมนึงอีกอันนึงมันก็ถูกถ้ากลับมาที่คำถามหลักนะครับ muscle memory มันเกิดที่กล้ามเนื้อหรือเกิดที่สมองกันแน่ ซึ่งมุมมองของคำถามนี้ที่หลายคนถามเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของไอ้ความทรงจำที่เราต้องเคลื่อนไหวแบบนี้เพื่อได้ผลแบบนั้นอ่ะมันอยู่ที่ไหนถูกไหมผมคิดว่าหลายคนน่าจะอยากรู้ตรงเนี้ยคำตอบก็น่าจะออกมาเป็นสมองแล้วก็ประสาทส่วนกลางนั่นเองนะครับแล้วถ้าเราเรียนรู้ skill อะไรใหม่ๆล่ะเราลองเรียนรู้ skill นั้น skill นี้ทำกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้กิจกรรมใหม่ๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเรา อย่างแรกอ่ะกล้ามเนื้อใช่ไหมกล้ามเนื้อเราก็จะแข็งแรงมากขึ้นอึดมากขึ้นทนมากขึ้นขึ้นอยู่กับความเข้มข้นในการทำกิจกรรมนั้นๆแต่อีกส่วนหนึ่งมาดูในส่วนของสมองกัน อันนี้น่าสนใจมากครับเป็นบทความจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเขาได้ทำการทดลองนะครับเอาอาสาสมัครมาให้อาสาสมัครเนี่ยทำการฝึก juggling juggling ก็คือการโยนวัตถุ 3 4 ชิ้น 5 ชิ้นอะไรเงี้ยโยนแล้วก็รับแล้วก็โยนหมุนหมุนไปประมาณนี้นะครับเป็นลูกบอลเป็นอะไรก็ได้นะครับโดยตอนที่อาสาสมัครมาถึงนะครับเขาทำการ MRI ภาพของสมองไว้ก่อนนะครับเพื่อทำการเปรียบเทียบ แล้วก็ให้อาสาสมัครเนี่ยไปฝึก juggling เป็นเวลา 6 สัปดาห์ หลังจาก 6 สัปดาห์ ก็จะให้อาสาสมัครกลับมาทำ MRI อีกครั้งหนึ่งเพื่อเอาภาพของสมองมาเปรียบเทียบนะครับว่าก่อนการฝึกกับหลังการฝึกที่ผ่านไป 6 สัปดาห์เนี่ยสมองมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง หลังจากผ่านไป 6 สัปดาห์แล้วนะครับอาสาสมัครก็กลับมาทำการ MRI ผลที่เกิดขึ้นจากการฝึก juggling เป็นเวลา 6 สัปดาห์นะครับอย่างแรกนะครับเขาบอกว่าในสมองของอาสาสมัครนะครับมีเนื้อสีขาวที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งถ้าถามว่าไอ้เนื้อสีขาวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันเพิ่มขึ้นแล้วมันทำไมวะผมต้องบอกก่อนว่าสมองของเรานะครับมันเป็นก้อนก้อนหนึ่งมันถูกแบ่งพื้นที่ไว้เยอะมากเลยแบบโซนนี้โซนนั้นโซนนู้นโซนนี้ ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันไป โดยโซนที่เราจะพูดถึงนะครับมี 2 โซน โซนแรกนะครับจะเป็นโซนที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการมองเห็น ส่วนโซนที่2เนี่ยเป็นโซนที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว การขยับร่างกายอ่ะโซน1เกี่ยวกับการมองเห็นนะโซนที่2รับผิดชอบเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนะไอเนื้อสีขาวที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันไปเพิ่มอยู่ระหว่าง2ส่วนนี้พอดีครับและมันทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมครับและผลจากการที่ไอเนื้อสีขาวนี้นะครับที่เป็นสะพานเชื่อมเนี่ยมันมีจำนวนมากขึ้นทำให้การแชร์ข้อมูลระหว่าง2ส่วนนี้นะครับเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นและ smooth มากขึ้นหรือถ้าพูดกันง่ายๆก็คืออาสาสมัครคนนี้นะครับจะมีระบบ hand eye coordination ที่ดีขึ้นนั่นเองอ่ะนี่คืออย่างแรกอย่างที่2ที่เปลี่ยนไปก็คือมีเนื้อสีเทาที่มากขึ้นเอาเป็นว่าผลจากเนื้อสีเทาที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยทำให้อาสาสมัครเนี่ยเวลามองวัตถุนะครับที่ตัวเองโยนขึ้นท้องฟ้าไปเนี่ยสามารถประมวลการเคลื่อนไหวได้แม่นยำมากขึ้นอ่ะนี่คืออย่างที่2นะครับที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในสมองของอาสาสมัครเนาะและอย่างที่ผมบอกไปนะครับสมองของเราเนี่ยมันเป็นก้อนก้อนหนึ่งใช่ไหมแล้วมันก็มีส่วนนั้นส่วนนี้เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็แต่ละส่วนอย่างที่บอกก็จะรับผิดชอบหน้าที่แตกต่างกันไปเพื่อเห็นภาพนะครับนึกภาพนักดนตรีประเภทสายนะครับพวกกีตาร์ไวโอลินพวกนี้เนื่องจากเขาต้องใช้ทั้งมือซ้ายและมือขวาในการเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยในสมองของเขานะครับส่วนที่รับผิดชอบในฝั่งของมือซ้ายเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่าคนทั่วไปนั่นเองรวมถึงสะพานนะครับที่ถ่ายทอดข้อมูลระหว่างสมองมาถึงกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะมีจำนวนมากกว่าคนทั่วไปด้วยนะครับเขาบอกว่าอาจจะส่งผลทำให้สามารถควบคุมกล้ามเนื้อในส่วนนั้นได้ดีกว่าคนทั่วไปด้วยและนี่ก็เป็นส่วนที่3ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในสมองของอาสาสมัครนั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าส่วนไหนของเขามันใหญ่ขึ้นนะแต่ว่านั่นแหละในสมองของเขามันมีส่วนหนึ่งที่ถูกใช้งานจากการฝึก juggling นะครับทำให้เนื้อสมองส่วนนี้เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองโอเคนี่คือคร่าวๆ3อย่างนะครับก็คือมีไอ้สีขาวมากขึ้นสีเทามากขึ้นแล้วก็ motor cortex ที่รับผิดชอบในส่วนกิจกรรมตรงนี้ใหญ่ขึ้นจริงๆมันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอื่นๆอีกนะครับแต่เขาบอกว่าก็ยังไม่ได้ค้นพบหรือว่าอาจจะไม่ได้พูดถึงอะไรทำนองนั้นนะครับและในบทความนี้นะครับเขายังได้พูดถึงอีกการทดลองหนึ่งด้วยโดยเขาพยายามจะหาคำตอบนะครับว่าถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยฝึกในสิ่งสิ่งหนึ่งจนเป็น professional ไปแล้วอ่ะกับอีกคนหนึ่งที่เป็นมือสมัครเล่นในสมองของสองคนเนี่ยในจังหวะที่ทำสิ่งเดียวกันอยู่สมองจะทำงานแตกต่างกันยังไงบ้างเขาเลยเอานักไวโอลินมา2คนนะครับคนหนึงเนี่ยเป็นระดับ professional เลยอีกคนนึงเนี่ยเป็นมือสมัครเล่นโดยให้ทั้งคู่เล่นเพลงโมซาร์ทคอนแชร์โตนะครับแล้วทำการสแกนสมองในขณะที่เล่นผมสรุปผลที่ได้แบบง่ายๆนะครับ professional แน่นอนว่าเล่นเพลงออกมาได้ดีกว่าเพราะเขาเป็นระดับโปรใช่ไหมล่ะแต่อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือในสมองของผู้เล่นระดับโปรนะครับจะมีการโฟกัสในจังหวะการเล่นหรือว่าในจังหวะการเคลื่อนไหวที่มากกว่าและอีกบริเวณหนึ่งของสมองในผู้เล่นระดับโปรนะครับมีการทำงานในลักษณะ autopilot มากกว่าผู้เล่นมือใหม่ซึ่งมันทำให้เห็นว่าพอคุณทำสิ่งสิ่งหนึ่งไปนานๆนะครับจนมันถึงขั้นในระดับที่หลับตาทำก็ได้ทำอัตโนมัติได้เลยหรือว่าถ้าให้ทำช้าๆหรือให้อธิบายขั้นตอนเนี่ยแทบจะอธิบายไม่ได้เลยแต่ถ้าให้ทำเลยทำได้ทำได้ดีด้วยทำได้เร็วด้วยผลลัพธ์ที่คุณจะได้จากการที่ทำสิ่งสิ่งหนึ่งจนมันเป็น automatic ไปแล้วเนี่ยก็คือคุณสามารถที่จะเอาสมองของคุณเนี่ยไปคิดเรื่องอื่นได้นะครับหรือไป plan เรื่องอื่นที่สำคัญกว่านี้ได้นี่คือประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของ muscle memory นั่นเอง แหมพูดมายาว คุณนึกว่าช่องวิทยาศาสตร์ ช่องนี้เกี่ยวกับเกมใช่ไหม เพราะฉะนั้นได้เวลาที่เราจะลาก muscle memory เข้ามาหาเรื่องเกมได้แล้ว ถ้าคุณฟังมาเนี่ย คุณก็น่าจะเข้าใจคอนเซปต์ของ muscle memory คร่าวๆแล้วใช่ไหมว่ามันทำอะไรกับเราบ้าง ประโยชน์มันมียังไง การฝึก การเปลี่ยนแปลงในตัวของเราในสมองของเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งก็ตามนั้นครับ การใช้เมาส์ของเรามันก็แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ การที่เราใช้เมาส์เดิม เมาส์ pad เดิม เอา sens ไว้เท่าเดิม นั่งเหมือนเดิม วางแขนเหมือนเดิม แน่นอนว่ามันก็จะทำให้ aim ของเรามันดีขึ้น อ้าว นี่ก็ make sense กับ muscle memory ใช่ไหมเป๊ะเลย ฝึกนานเข้านานเข้าพอมันชินมันก็ยิงแม่นขึ้น คุมเมาส์ดีขึ้น ยิงไวขึ้น เก่งขึ้น ขอแนะนำให้รู้จัก learning curve นี่แบบนี้เลยครับ เวลาเราฝึกเนี่ยมันจะขึ้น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 อย่างนี้เลย แต่รู้ไหมครับว่าพอมันถึงประมาณ 80%แล้วเนี่ยกราฟจริง ๆ มันเป็นแบบนี้ครับ มันจะเริ่มตันครับ เราเรียกกันว่า plateau effect ซึ่งจะเกิดขึ้นในทุกๆ การเรียนรู้เลยนะครับ พอคุณฝึกไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย พอมันเริ่มแบบเหนือกว่าค่าเฉลี่ยทั่วไปแล้วอะการพัฒนาต่อมันจะยากมากๆครับ สิ่งที่คุณจะต้องจ่ายให้กับมันคือความพยายามความตั้งใจเวลานู่นนี่นั่นหลาย ๆ อย่างเลย เพื่อให้มันดีขึ้นแบบทีละนิดทีละนิดทีละนิด และนี่แหละครับความยากจุดที่หลาย ๆ คนล้มเลิกนะครับคือจุดแรกที่เริ่มลองทำกับจุดนี้นี่แหละครับที่หลายคนรู้สึกว่าโอ้ฉันพัฒนาต่อไม่ได้แล้วฉันสุดแค่นี้แหละฉันเกิดมามันได้แค่นี้แหละฉันไปต่อไม่ได้แล้วแต่จริง ๆ แล้วไม่เลยครับมันเป็นธรรมชาติของทุกคนนะครับและถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ฝึก aim มาค่อนข้างเยอะแล้วรู้สึกว่าโอ้ช่วงนี้มันดีขึ้นน้อยมากหรือในกรณีแย่ก็คือไม่ดีขึ้นเลยแบบผมไม่ดีขึ้นเลยมาสัปดาห์2สัปดาห์แล้วก็จะรู้สึกท้อนิดนึงอยากจะหาสาเหตุว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมวะผมมีข่าวดีครับมันมีการทดลองหนึ่งครับที่หาคำตอบว่าเราจะกระตุ้นการเรียนรู้ยังไงได้บ้างเพื่อที่จะเรียนรู้ได้ดีกว่าเดิมต้องทำยังไงบ้างและข่าวดีกว่านั้นก็คือมีคนนำไอเดียนี้นะครับไปลองปรับใช้ในการฝึกดูและพบว่ามันสามารถจะพังทลายไอ้ plateau effect นั่นได้ด้วยมาดูกันโดยการทดลองนี้นะครับเขาอาสาสมัครมาครับกลุ่มหนึ่งแล้วก็แบ่งย่อยออกมาเป็น3กลุ่มโดยที่อาสาสมัครเนี่ยจะได้รับการทดสอบ1อย่างนั่นคือการเคลื่อน cursor ในจอคอมให้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำให้มากที่สุดแต่ในที่นี้ไม่ได้ใช้เมาส์นะครับเขาใช้ pinching device ผมไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะแต่เขาบอกว่าที่เขาไม่อยากใช้เมาส์เนี่ยเพราะว่าบางคนใช้เมาส์เยอะใช้เมาส์น้อยมันอาจจะทำให้แบบการทดลองนี้มัน bias นิดนึงนะครับก็เลยเป็นอุปกรณ์เฉพาะไปเลยที่แต่ละคนน่าจะไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนนะครับก็คือให้เรียนรู้พร้อมกันเลยโดยเขาได้คาดหวังผลของการฝึกไว้นะครับว่าเขาอยากให้ผลการทดลองเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกๆกิจกรรมหรือทุกๆการเคลื่อนไหวในลักษณะของ Fine Motor Skill นะครับหรือว่ากิจกรรมที่ต้องใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กๆหรือความละเอียดละอออะไรประมาณนี้อย่างเช่นถ้าแขนก็อาจจะเป็น Motor Skill ในระดับใหญ่ถ้าเป็น Fine Motor Skill เนี่ยก็อาจจะเป็นพวกแบบนิ้วข้อมืออะไรพวกนี้ก็คือเป็นหน่วยย่อยลงมานั่นเองโอเคกลับมาที่การทดลองนะครับผมจะพูดสรุปง่ายๆเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตรงนี้มันจะยืดยาวกลุ่มอาสาสมัครเนี่ยถูกแบ่งออกมาเป็น3กลุ่มโดยแต่ละกลุ่มนะครับจะต้องถูก training ทั้งหมด2ช่วง training ช่วงแรก45นาทีแล้วก็เว้นห่างมา6ชั่วโมงแล้วก็ training ช่วงที่2อีก45นาทีแล้วก็จะวัดผลในวันถัดไป นี่คือ pattern ที่ทุกกลุ่มต้องโดนนะครับ โดยผมเอากลุ่มที่ 1 ก่อน กลุ่มนี้เนี่ยเขาให้มาฝึกเลื่อน cursor ด้วย pinching device แล้วก็เว้นไป 6 ชั่วโมง แล้วพอ session ที่2นะครับที่จะต้องฝึกเนี่ยเขาไม่ได้ให้ฝึกอะไรเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยกลับบ้านไป แล้วกลับมาวัดผลในวันถัดมานะครับ ผลปรากฏว่ากลุ่มที่1เนี่ยไม่มีพัฒนาการใด ๆขึ้นเลย โอเค มาดูกลุ่มที่ 2 ต่อ session ที่ 1 ของกลุ่มที่2เนี่ยเหมือนกันเลย ก็คือให้เลื่อน cursor โดย pinching device เนี่ยแหละ แล้วก็เว้นไป 6 ชั่วโมงเหมือนกัน ใน session ที่2นะครับ กลุ่มที่2เนี่ยก็ฝึกเหมือนเดิมเลย ก็คือใช้ pinching device เลื่อน cursor เหมือนเดิมครับ กลุ่มแรกเนี่ยเขาไม่ได้ทำ session 2ใช่ไหมแต่กลุ่มที่ 2 ได้ทำด้วย หลังจากที่ฝึกเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับบ้านไปครับ วันถัดมาก็มา test ผลลัพธ์ที่ได้จากกลุ่มที่2นะครับมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอ่ะความแตกต่างนะครับกลุ่มแรกฝึกแค่ช่วงเดียว แล้วก็กลับบ้านไปกลับมา test ไม่มีหาอะไรดีขึ้นเลย กลุ่มที่ 2 ฝึกแล้วแล้วก็เว้นว่าง 6 ชั่วโมงแล้วก็มาฝึกอีกวันถัดมาดีขึ้น ความน่าสนใจมันอยู่กลุ่มที่ 3 นี่แหละครับกลุ่มที่3นะครับ session แรกเหมือนกับกลุ่มอื่นเลย ก็คือให้ฝึกเคลื่อน cursor โดย pinching device เหมือนกัน หลังจากนั้นเว้นไป 6 ชั่วโมง กลุ่มที่ 3 กลับเข้ามาใหม่ เพื่อที่จะทดสอบใช้ pinching device แต่คือต้องบอกก่อนอย่างนี้ ในการทดสอบเนี่ยเขาเอา pinching device มาแทนเมาส์ใช่ไหมครับ ตัวเมาส์เนี่ยปกติเราเล่นเกมมันก็จะมี sensitivity ใช่ไหม sens สูงเมาส์ก็จะเร็ว sens ต่ำเมาส์ก็จะช้า ไอตัว pinching device เนี่ยมันก็มี sensitivity เหมือนกันครับ ซึ่งไอ้กลุ่ม 1 กลุ่ม 2 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาให้ sens เดียวกันหมดเลยนะครับ ไม่มีการปรับ sens ใดๆทั้งนั้น รวมถึงการฝึกรอบแรกของกลุ่มที่ 3 ด้วยนะครับ แต่ว่าที่กลุ่ม 3 กลับมาครั้งนี้ครับเขาทำการปรับเปลี่ยน sensitivity ให้กลุ่ม 3 โดยที่ไม่ได้บอก และเขาก็ลองให้กลุ่ม 3 ลองฝึกเป็นเวลา 45 นาที หลังจากฝึกเสร็จแล้วนะครับ ก็ปล่อยกลับบ้านไป แล้ววันรุ่งขึ้นกลุ่ม 3 ก็กลับมาทำการทดสอบวัดผลอีกครั้งหนึ่ง ผลปรากฏว่ากลุ่มที่ 3 มีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากๆ แบบเด่นชัดเลย คือดีกว่าทุกกลุ่มเลย สรุปง่ายๆนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่าฝึกแค่นิดเดียว และวัดผลแล้วก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย กลุ่มที่2เนี่ยฝึก sens เดิมตลอด 2 ช่วงก็ดีขึ้นประมาณหนึ่ง ซึ่งไอ้ดีขึ้นเนี่ยมันก็แปลว่าดีแล้วถูกไหมครับ แต่กลุ่มที่ 3 มันดันดีกว่าไง แสดงว่า trick เรื่องการเปลี่ยน sensitivity ในการฝึกเนี่ยส่งผลอะไรบางอย่างให้เกิดพัฒนาการนั่นเอง และนั่นคือผลการทดลองที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการทดลองนี้นะครับ Vortex ได้นำไปพูดถึงด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ทราบ Vortex คือ community เกี่ยวกับเกมเมอร์สาย FPS เนาะก็จะมีความรู้เรื่องการฝึกนู่นนี่นั่นนะครับเขานำไปพูดถึงในบทความบทความหนึ่ง โดยเขาได้สรุปประเด็นที่น่าสนใจมาประมาณ 4 ข้อนะครับ แต่ผมคิดว่ามีประมาณ 2-3 ข้อเนี่ยที่น่าสนใจแล้วก็ชัดเจนมากๆ เรื่องแรกนะครับเขาบอกว่าการพัฒนาการเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ดีที่สุดเลย ก็ต่อเมื่อการ mod sens หรือการเปลี่ยน sens เนี่ยมันไปอยู่ที่ลำดับที่ 2 ซึ่งมันหมายความว่าคุณต้องมี sens หลักก่อนนะครับคุณต้องเคยลองทำอะไรมาสักอย่างก่อน จนมันชินก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยกระตุ้นด้วยการเปลี่ยน sens หรือเปลี่ยน mechanic อะไรประมาณเนี่ยเพื่อเข้าไปกระตุ้น แล้วมันจะเกิดพัฒนาการที่ดีขึ้นอ่ะนี่คือข้อแรกนะครับก็คือต้องมี sens ชุดเดิมก่อนแล้วก็กระตุ้นด้วย sens ชุดใหม่อะไรประมาณนี้นะครับประเด็นที่2นะครับก็คือมาจากประเด็นที่1เนี่ยแหละถ้ายกตัวอย่างนะครับก็อาจจะเป็นแบบในสมองเราเนี่ยสมมติมีตู้หนังสือสักตู้หนึ่งเราทำการเรียนรู้นู่นนี่นั่นมา มันก็จัดเรียงเข้าซ็อกเก็ตละเรียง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 เขาบอกว่าถ้าเราจะ improve เนี่ยเราต้องทำสิ่งหนึ่งเราเรียกว่า reconsolidation นะครับหรือว่าการจัดข้อมูลในตู้หนังสือของเราใหม่ หรือใช้คำว่าอัปเดตก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงก็ได้นะครับให้มันเกิด reconsolidation ขึ้นมา อาจจะมีวิธีอื่นอีกวิธีนู้นวิธีนี้ แต่ main หลักคือการ reconsolidation นะครับจริงๆแม่งคล้ายข้อหนึ่งพูดทำเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วก็ประเด็นที่ 3 ประเด็นนี้ก็สำคัญ การพัฒนาการเนี่ยมันจะไม่เกิดภายในวันนั้นนะครับวันที่คุณฝึกแม้จะฝึก2 session เนี่ยพัฒนาการมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับพัฒนาการเหล่านี้นะครับจะพัฒนาก็ต่อเมื่อข้ามวันแล้วนะครับ main หลักก็คือคุณต้องนอนนะครับเพื่อให้ร่างกายหรือว่า neuron หรืออะไรแม่งไม่รู้อ่ะมัน recovery มันอัปเดตขึ้นมาพอมันเปลี่ยน patch แล้วเนี่ยมันถึงจะเกิดการ improve นั่นเองนะครับและยังมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ Vortex เคยบอกเอาไว้ในบทความหนึ่งนะครับประมาณว่าเวลาเราฝึก aim นะครับส่วนมากเราก็จะฝึกใน aim trainer ใช่ไหมการฝึกเหล่านี้นะครับมันเป็นการฝึกเพื่อขัดเกลาการเคลื่อนไหวหรือการขยับแขนของเราเพื่อบรรลุเป้าหมายอะไรสักอย่างนะครับหลักๆคือการขัดเกลาเราฝึกเพื่อประเด็นนี้มากกว่าการที่จะพยายามยัดความทรงจำอะไรบางอย่างเข้าไปที่แขนของเรา ซึ่งถ้าให้ผมสรุปจากตรงนี้นะครับผมคิดว่าเวลาเราฝึก aim เนี่ยเรากำลังฝึกเรื่องของระบบ adapt หรือการปรับตัวให้เราขยับเมาส์ในความเร็วต่างๆ วิถีเป้าหมายต่างๆ รวมถึงสถานการณ์ต่างๆ การฝึกเนี่ยก็จะทำให้เราปรับตัวแล้วก็เลือกวิธีการในการจัดการสถานการณ์ต่างๆเนี่ยได้เร็วมากขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่ามันค่อนข้างจะเชื่อมโยงกับการเปลี่ยน sense เพื่อฝึกนะครับเราจะได้ลองอะไรใหม่ๆ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่กว้างมากขึ้นนะครับและที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยมันก็มีหลาย ๆ การทดสอบการทดลองนะครับที่เชื่อมโยงกับเรื่องนี้ แต่เรื่องนึงเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยนะครับคือโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนั่นเอง เราเรียกมันว่า Sense Randomizer สำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะครับไอ้โปรแกรมนี้เนี่ยเมื่อเรา run มันขึ้นมาในคอมของเรานะครับมันจะทำการ random ความเร็วเมาส์ให้เรานะครับผมไม่รู้ว่ามันไปยุ่งกับ DPI หรือ Sense นะรู้แค่ว่าความเร็วเมาส์ของเราจะเปลี่ยน โดยที่มันจะไม่แจ้งเตือนนะครับมันจะเปลี่ยนตามที่เรา setting เลยนะครับเราอาจจะให้เปลี่ยนทุก 10 วิ 15 วิ 20 วิแล้วแต่นะครับเราสามารถเซตได้ โดยขณะที่ผมหาข้อมูลอยู่เนี่ยผมก็เจอหลายคนที่ลองเอาไปใช้นะครับแล้วก็มันสามารถพังทลาย plateau effect ได้นะครับหรือว่าจุดตันเนี่ยมันสามารถพังตรงนั้นได้อาจจะฟังดูดีน่าสนใจ แต่ต้องบอกก่อนนะครับผมขอยกให้มันเป็นโปรแกรมในระดับ Advanced นะครับเพราะว่ากลุ่มคนหลักๆนะครับที่ใช้โปรแกรมนี้ที่ผมเห็นเนี่ยเขานำไปใช้เพื่อพัง plateau effect นะครับหรือการพยายามพังทลายเพดานของตัวเองแทบไม่เจอมือใหม่ลองใช้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่อยากแนะนำให้มือใหม่ลองเอาไปเล่นนะครับแล้วก็โปรแกรมนี้นะครับจะไม่ถูกกับ anti cheat ของเกมต่างๆนะครับถ้าคุณโหลดไปเปิดเนี่ยแล้วเผลอไปเปิดเกมอย่าง Valorant อะไรเงี้ยมีสิทธิ์โดนแบนนะครับมีคนโดนมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมนี้ผมขอยกให้มันเป็น advanced นิดนึงนะครับฝึกปกติไปก่อนนะครับจนรู้สึกว่ามันตันจริงๆนะครับอาทิตย์2อาทิตย์ไม่พัฒนาขึ้นค่อยว่ากันเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปสั้นๆเกี่ยวกับโปรแกรมนี้ขึ้นมาอีกคลิปหนึ่งนะครับโอเค ฟังมาเยอะแล้วนะครับโอ้ muscle memory มีแต่ข้อดีเนาะเรียนรู้แล้วมันก็ช่วยกูช่วยนู่นช่วยนี่แต่ถ้าเราดันไปเรียนรู้สิ่งที่มันไม่ถูกต้องล่ะ ถ้าเราไปทำกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้แล้วเราทำท่าทางที่มันไม่ถูกหลัก ergonomic หรือเราจำเป็นจะต้องทำมันเป็นเวลานานๆนานจนเกินไป แล้วเราทำบ่อยๆอ่ะคิดว่ายังไง แน่นอนครับ muscle memory เนาะ muscle memory สักอย่างกูจะไม่จำได้ยังไงใช่ไหมแม่งจำแม่นด้วยหรืออะไรอ่ะและบางทีมันก็แก้ยากด้วยถ้าเป็นตัวอย่างเดิมอ่ะเด็กสาวกำลังเดินไปที่บ้านเพื่อนเดินผ่านไปแล้วประมาณ5เดือนเพิ่งรู้ว่าทางที่กูเดินไปบ้านเพื่อนนั้นผ่านสวนทุเรียนทุกวันเลยอ้าวอีห่าดีนะมึงไม่โดนทุเรียนหล่นใส่หัวตายหรือจริงๆแล้วทางที่กำลังเดินไปบ้านเพื่อนอยู่มันอาจจะมีสัตว์ป่าอันตรายก็ได้ใช่ไหมอย่างแบบเสือสิงโต แมวน้ำอะไรพวกเนี้ยใช่ป่ะมันก็อาจจะเป็นอันตรายต่อเราในวันใดวันหนึ่งข้างหน้าใช่ไหมแต่ก็นั่นแหละคนส่วนมากนะครับเขาไม่ค่อยมาสนหรอกระหว่างทางว่าเขาจะต้องเจออะไรบ้างเขาสนอย่างเดียวคือปลายทางหรือว่าผลลัพธ์นั่นเองประเด็นเนี่ยน่าเป็นห่วงเพราะว่าเรากำลังพูดถึงใน topic การเล่นเกมใช่ไหมครับเราเล่นเกมเพื่อสนุกหรือการฝึกทักษะหรืออยากสนุกสนานกับเพื่อนนู่นนี่นั่นซึ่งการเล่นเกมเนี่ยสิ่งที่เราต้องแลกมามันก็คือเวลาใช่ไหมเงินไหมเงินถ้าเติม skin มันก็จะเสียเงินแล้วถ้าเราเล่นเกมแม่งยังเสือกจะต้องเสียสุขภาพด้วยถามง่ายๆเลยคุ้มไหมครับใครเล่นแล้วไม่ได้เงินแล้วตอบคุ้มต้องกูตีตายเลยนะเอาจริงเพราะฉะนั้นนะครับเป้าหมายมีดีแล้วแต่พื้นฐานที่ดีพื้นฐานที่ถูกต้องเนี่ยนอกจากจะทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปได้ไวมากๆแล้วนะครับผมว่ามันจะทำให้คุณมีความสุขกับการเล่นเกมไปได้อีกนานมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืม recheck ตัวเองนะครับว่าทุกวันนี้เรามีพฤติกรรมอะไรไม่ดีหรือเปล่าปรับได้ไหมเพื่อเราจะได้เล่นเกมกันไปนานๆเนาะนะจ๊ะเท่านี้แหละนะครับจบแล้ว muscle memory แล้วก็หลายๆข้อมูลนะครับที่ผมพูดมาเนี่ยตรงไหนมันผิดพลาดมันสื่อสารไม่ถูกต้องนะครับใครพอมีความรู้เนี่ยพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับจะขอบคุณอย่างมากเลยแล้วก็ข้อมูลอ้างอิงต่างๆนะครับการทดลองจากนู่นนี่นั่นเนี่ยเดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ใน description นะครับถ้าใครอยากไปอ่านเพิ่มเติมก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับโอเคไม่มีอะไรจะพูดละใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ Enjoy your time ครับทุกคน Bye.